สวัสดีค่ะ
จ้า
กินข้าวกับหยัง
ข้าวต้มปลา
ต้มปลาแกงบัก แกงมะรุมค่ะพี่น้องแกงมะรุม
อืมอืม
อันนี้ก็แกงปลาใส่ปีของคุณพ่อแล้วก็ปลาอบ คะน้าแคบหมูกรอบค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ คุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อคุมพันตุลากันค่ะ กินข้าวเช้าเด้อค่ะ เด้อนี่ค่ะ กินข้าวเช้า แกงปลาใส่ปลี เป็นตาแซ่บแท้
เจ้าก็กินกับเพียงละ
จ้า เดี๋ยวหนูอัดวิดีโอเสร็จก่อนแม่หนูก็จะกินค่ะ
เพียงแล้ว
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ
ต้มปลา
ช่องคูมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทุกกำลังใจแรงใจนะคะ ถือว่ามีคุณค่ายิ่งกับช่องคูมพันตุลากันคูมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้สู้ๆค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้โชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดกาลเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ปลาย่าง ปลาอบใช่ไหมป้า ปลาอบแต่ว่าเหมือนปลาย่างเลยค่ะ แห้งดีดี น่าอร่อยมากเลยค่ะ ปลาอบปลาย่าง
เปิดบ่ได้ เปิดตู้
แกงปลาย่าง นั่นแหละค่ะ แกงปลาย่าง ใส่มะรุม เอามือหยิบรถเพาะ เออ นั่นแหละ
ใส่เป็นตัวนั้น
เออ เราใส่เป็นโตเลย
บ่บีหรอก
<laughs> ป้า พ่อคอมเมนต์บอกว่าปลาน่ะ ต้องบีออกก่อนแกงนะ <laughs>
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม
ขอบคุณนะ <laughs> ป้าได้ข้อคอมเมนต์หนึ่งข้อแล้วนะคะ แกงปลาต้องตัดนะคะ <laughs> พ่อครูพันธ์นี่คอมเมนต์ดีขนาดนี้พี่น้อง มา มากินข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนี่คนคุณแม่คมพันธ์ค่ะ คุณแม่แช่มชมชื่น กินข้าวทางนี้ค่ะคุณแม่ขออนุญาตนั่งเหยียดขาเราปวดขาค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ แม่ขาสวัสดีค่ะ ไม่เรียก เอฟ ซี กินข้าวเหรอวันนี้
บอก
<laughs>